และก่อนที่ท่านพระคุณเจ้าจะได้โปรดเมตตาแสดงพระธรรมเทศนา ตามจารีตประเพณีจะได้มีการจุดเทียนส่องธรรม ในลำดับนี้ขอเรียนเชิญคุณสำริด สิงห์ตุ้ย ได้เป็นผู้จุดเทียนส่องธรรม ขอเรียนเชิญครับ
ลำดับต่อไปก็เจิญศรัทธาสาธุชนเราทั้งหลายได้ตั้งจิตเจตนาความตั้งใจ ได้สดับรับฟังพระธรรมเทศนาโดยพร้อมเพรียงกัน ณ โอกาสบัดนี้ โอม วาจาโรคาธิปติ สหัมปติกาอัญชลี อนาธิวรัง อายาจาทา สาธิกา สัตตปราชกา ชาติกา เทเสตุ ธัมมัง อนุกัมปิมัง ปาจารัตนัง กโรมะ
กัมมุนา วัตตติ โลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ก่อนอื่นก็ขอเจริญกุศลในธรรมจงมีแด่บรรดาท่านสาธุชนคนดีท่านทั้งหลาย ที่ได้ปากั๋นตั้งจิตมาแต่ไก๋ ตั้งใจ๋ออกจากบ้านจากจองมาร่วมในก๋านบำเพ็ญบุญกุศล ข่วมขวัญของนางสาวนงลักษณ์ แก้วเรือนดี ที่ได้ถึงแก่กรรมลงไปในคราวครั้งนี้ กาละวันนี้ค่ำคืนนี้อาตมาภาพก็ได้รับอาราธนาหื้อมาเป๋นองค์เทศน์เทศนาเนื้อธรรมกำสอนแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จุดประสงค์เดียวกั๋นนั้นก็เพื่อที่จะได้อุทิศบุญกุศลไปถึงแด่ดวงวิญญาณของผู้วายชนม์ และตลอดถึงเป๋นก๋านฉลองศรัทธาเจ้าภาพในค่ำคืนวันนี้ อันได้บังเกิดหมายมีครอบครัวของคุณโยมป้อเสน่ห์ คุณโยมแม่ชุติมา มีมา มีมาคือนามสกุลเปิ้นเน่อ แม่ชุติมา มีมา พร่ำพร้อมด้วยกลุ่มทุ่งต้อมพลังใหม่ โดยก๋านนำของคุณโยมพงษ์เดช กองอินทร์ พร้อมด้วยสมาชิกกลุ่มทุ่งต้อมพลังใหม่ทุกท่านทุกคน ตลอดถึงบรรดาศรัทธาญาติโยมอี่ป้ออี่แม่คนดีต้านตังหลาย ตี้ได้เสียสละเวลาอันมีค่าในค่ำคืนวันนี้ เข้ามาร่วมแสดงความเสียใจต่อครอบครัวแก้วเรือนดี ที่ได้เสียสมาชิกในครอบครัวไปอีกคนนึ่ง โดยบ่มีวันที่จะฟื้นกลับคืนสู่โลกมนุษย์เฮาแล้ว หมดลมหายใจลงไปเป๋นระยะเวลาหลายคืนหลายวันมาตวยกั๋นแล้ว ค่ำคืนวันนี้ซึ่งเป๋นวาระคืนสุดท้าย โยมต้านตังหลาย ในก๋านบำเพ็ญบุญกุศลของนางสาวนงลักษณ์ แก้วเรือนดี รวมสิริอายุของต้านก็ได้เถิง 66 66 บ่ป๊นก็เฮา วันนี้เจ้าของเปิ้นนั่งนี่บ่ต้องกั๋ว <laughs> บ่ป๊นก็เฮานะ 66 วันนี้ อี่ป้ออี่แม่คนดีต้านตังหลาย ก๋านต๋ายของมนุษย์คนเฮาในปัจจุบันเนี่ย ฮู้สึกว่าโรคภัยไข้เจ็บนั้นจะบังเกิดขึ้นมาเยอะ และมากมายหลายสิ่งหลายประก๋าน ดังนั้นสิ่งสำคัญที่สุดนั้น อี่ป้ออี่แม่โยมคนดีต้านตังหลาย ก็ควรระลึกกึ๊ดเถิงกำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตี้เฮาได้ปากั๋นสดับรับฟังมา เอามาใจ๊ในชีวิต หื้อเอาตนตั๋วไก๋จากโรคภัยไข้เจ็บ นำมาประพฤติปฏิบัติในก๋านทำสมาธิ ทำจิตใจ๋หื้อสงบก็ดี อันนี้เป๋นสิ่งหลักธรรมะคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะเปรียบเห็นได้ว่าอย่างในค่ำคืนวันนี้ กลุ่มทุ่งต้อมพลังใหม่ ก็มาด้วยมีน้ำจิตน้ำใจ๋ มีความโอบอ้อมอารีต่อครอบครัวแก้วเรือนดี ได้ปากั๋นมา สมาชิกเกือบจะครบทุกคน ผ่อแล้วเกือบจะครบในวันนี้นะ เกือบบ่ขาดใผเนาะ บ่ขาดแล้วก็วันเนี้ย วันนี้ถ้าจะบ่ขาดสักคน ตลอดเถิงบรรดาศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชน โยมป้อโยมแม่เฮาอีกคนตังหลาย ก็ได้ปากั๋นเสียสละเวลาอันมีค่าในยามค่ำคืน เป๋นเวลาตี้เฮาจะพักผ่อนหย่อนใจ๋แต๊ๆ ก็ยังอุตส่าห์กิ๋นข้าวน้ำจ้ำข้าวตอนข้าวแลงกั๋นมา มาร่วมในก๋านบำเพ็ญบุญกุศลกับครอบครัวแก้วเรือนดีตี้ได้เสียสมาชิกในครอบครัวไปอีกคนนึ่ง ศรัทธาญาติโยมต้านตังหลาย จะฮู้สึกว่าในขณะปัจจุบันเนี่ย ฮู้สึกว่าคนเฮานั้นจะหมดลมหายใจ๋กั๋นนักกั๋นหลาย เพราะอาจส่วนนึ่งก็อากาศอบอ้าวร้อน ทำหื้อคนเฮานั้นจิตใจ๋อาจจะร่อนเร้าไปด้วยอากาศก็มี จะเห็นได้ว่าอย่างวันพูกนี้ ป้อหนาน พูกนี้ศพแต๊กกั๋นนะ เอาเสียงนักขนาด ตั้งแต่บ้านเฮานี่ ปากขามหลวงก็ถ้าจะเสียวันพูก บ้านเหล่าหนองจ๊าง สันป่าตองร้องซ่าน ก็จะเสียวันพูก บังเอิญเริ่มไปแถมวันเสียวันพฤหัสแม่กุ้งหลวงเนี่ย เปิ้นว่าอยู่ดีๆ บ่ได้ก็เป๋นลมบุบนี่กะ ป้อเลี้ยงแก้วน่ะ ลามไปแถวป่าลาน ป้อเนี่ย ป้อแก้ว อายุ 91 อันนั้นก็จะเสียวันพฤหัส มาบ้านป่าลาน ศพหานก็จะเสียวันพุธนะ ศพหานก็แค่หาทวนสาม <laughs> ตอนนั้นแหละ ศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนคนดีท่านทั้งหลาย สิ่งสำคัญที่สุด ก็ขอหื้อได้ใจ๊เอาหลักธรรมคำสอนต๋ามตี้เฮาได้สดับรับฟังมาโดยตลอด บ่ว่างานขาวดำก็ดี งานมงคลต่างๆ ก็ดี ตี้เฮาได้สดับรับฟังพระธรรมคำสอนมาโดยตลอด ก็จงหื้อได้น้อมนำเอามาคิดพิจารณา เพื่อที่จะได้น้อมนำเอาต๋นตั๋วเฮาเนี่ย สืบต่อบวรพระพุทธศาสนาอยู่กับลูกกับหลานไปยืนยาวนาน โดยข้อสำคัญแล้ว เหมือนกับในค่ำคืนวันนี้ ครอบครัวแก้วเรือนดีได้เสียสมาชิกในครอบครัวไป โดยบ่มีวันที่จะกลับคืนมาแถมแล้ว ก็คือนางสาวนงลักษณ์ แก้วเรือนดี เพราะท่านนั้นก็ได้เมื่อมีชีวิตอยู่เป็นคนก็ได้สร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีมาโดยตลอด แต่ว่าในสถานะคนเฮานั้น อี่ป้ออี่แม่ ปรารถนามาอยู่โลกมนุษย์มันบ่เหมือนกั๋น บางห้องก็ปรารถนาอยู่เถิง 80 90 ปี๋ 100 ปี๋ เหมือนกับบ่กี่วันตี้ผ่านมา บ้านแม่กุ้งน้อยก็ได้ 100 ปี๋กั๋นเนาะ ตี้เสียไปวันนั้น นั่น แม่อุ๊ยไฮกั๋นเนาะ อันนั้นได้ 100 ปี๋ อยู่เถิง 100 ปี๋ แต่บางคนก็ 50 ปี๋ 60 ปี๋ ต๋ามคติธรรมตี้เปิ้นบอกว่า 10 ปี๋อาบน้ำบ่หนาว 20 ปี๋แอ่วสาวบ่กล้า 30 ปี๋บ่หน่ายสงสาร 40 ปี๋เยียะก๋านเหมือนฟ้าผ่า 50 ปี๋สาวน้อยด่าบ่เจ็บใจ๋ 60 ปี๋กำไอเหมือนฟานหก หก 70 ปี๋บ่หกเต็มตั๋ว 80 ปี๋ใค่หัวเหมือนไห้ ใค่หัวกับไห้บ่ฮู้เหมือนเดียวกั๋น ถ้า 90 ปี๋ขึ้นไปแล้ว อี่ป้ออี่แม่ ใค่ก็ต๋าย บ่ใค่ก็ต๋าย จาใดเปิ้นถึงบอกว่าใค่ก็ต๋าย บ่ใค่ก็ต๋าย ไปไหนมาไหนมันลำบากแล้ว ไปเหนือไปใต้ ลุกก็โอย นั่งก็โอย 90 ปี๋ แต่บางคนอายุ 90 ขึ้นไปเถิง 100 100 ป๋ายก็นาน ยังต้องเตียวไปเหนือไปใต้ได้สะดวก ก็เพราะอะหยัง เพราะคุณงามความดีบุญกุศลที่ได้พร่ำสร้างมาในชาติก่อน หรือในชาตินี้ได้สร้างบุญใหม่เสริมบุญเก่า จึงได้มีสุขภาพที่แข็งแรง ท่องเที่ยวไปเหนือไปใต้ บ่มีโรคภัยไข้เจ็บเข้ามาเบียดเบียน บางคนอยู่กับลูกกับหลานอายุได้ถึง 80-90 ปี๋ โรงบาลบ่เกยไป ยาบ่เกยกิ๋นสักเม็ดก็มี ก็มีบางคนบ่เกยกิ๋นยา บางคนก็กิ๋นแต่เนอ เอามาเหียปูนโรค <laughs> บางคนกิ๋นยาป้อมกั๋น หมอสั่งยา ล่าบ่ล่าจ๋นได้แบ่งยาหื้อสองช่วง <laughs> ขวดไหนเอาฮับสองช่วง บางคนก็ฮับมาแต่บ่กิ๋นก็มี <laughs> ดังนี้เป๋นต้น นั้นโรคภัยไข้เจ็บนะ โยมต้านตังหลาย มันบ่ได้มองผ่อคนใดว่า คนนี้บ่หื้อเป๋นโรค คนนี้บ่หื้อเจ็บ บ่หื้อเป๋น แต่ด้วยสถานภาพแล้ว ทุกคนเฮานั้น อี่ป้ออี่แม่ เป๋นโรคภัยไข้เจ็บมีเหมือนกั๋นหมด แต่ว่าใผจะสามารถเอาตั๋วต๋นหลีกเลี่ยงจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ เหล่านั้นได้ เพราะก็อยู่กับต๋นตั๋วของเฮา เหมือนกับเฮามาร่วมในงานบำเพ็ญบุญกุศลในค่ำคืนวันนี้ก็เหมือนกั๋น จุดประสงค์ของเฮานั้นส่วนเดียวกั๋นก็คือ นึ่ง มาแสดงซึ่งความเสียใจต่อครอบครัวแก้วเรือนดี ตี้ได้เสียสมาชิก เสียปี้เสียน้อง เสียลูกเสียหลานไปในคราวครั้งนี้ สอง มาร่วมบุญ อยากจะได้บุญกับครอบครัวแก้วเรือนดีในค่ำคืนวันนี้ จึงได้มาร่วม มาแสดงความมีน้ำใจ๋ เปิ้นจึงบอกว่าน้ำใดก็ต๋าม จะเปรียบเหมือนกับน้ำใจ๋นั้นหาได้ยาก น้ำตี้เย็นตี้สุดก็คือน้ำใจ๋ คนเฮานั้นจึงหื้อได้มีน้ำจิตน้ำใจ๋ต่อกั๋น มีความโอบอ้อมอารีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกั๋นและกั๋น เป๋นสิ่งตี้ดีตี้สุด เหมือนกับในค่ำคืนวันนี้ โยมป้อโยมแม่เฮา ต่างบ้านต่างจอง ต่างตำบล อำเภอ จังหวัด ตี้ได้ฮู้จักนางสาวดงรัก แก้วเรือนดี พอได้รับทราบข่าวก๋านจากไปหมดลมหายใจ๋ของต้านในคราวครั้งนี้ ก็ได้เสียสละเวลามาร่วมบำเพ็ญบุญกุศล ซึ่งเป๋นครั้งสุดท้าย ส่งโยงหื้อไปถึงดวงตวิญญาณของผู้วายชนม์ต่อไป ดังนั้นในค่ำคืนวันนี้ อาตมาภาพก็คงจะได้น้อมนำเอาพระธรรมคำสอน มาเทศน์เทศนาเพื่อประดับสติปัญญาหื้ออี่ป้ออี่แม่โยมต้านตังหลายได้สดับรับฟังอีกครั้งนึ่ง อีกรอบนึ่ง รอบไปรอบมา ซ้ำไปซ้ำมา ฟังบ่อยๆ จะได้ซาบซึมเข้าไปในจิตในใจ เพื่อที่จะได้น้อมนำมาไปเป็นข้อวัตรปฏิบัติ เพื่อเกิดความร่มเย็นเป็นสุขต่อไป และก็จะได้ร่วมกันอุทิศบุญกุศลถึงผู้วายชนม์ในค่ำคืนวันนี้เป็นลำดับสืบต่อไป